สดีค่ะพี่น้องป้องไป สวัสดีค่ะ มาอำนาจเจริญแวะไปไหนไม่ได้เลย ส้มตำยายเพิงนะคะกระถินจะมาผ้าล่อง มาพี่มาพี่ จะมาผ้าล่อง ส้มตำยายเพิงพี่น้อง สวัสดีค่ะ ส้มตำยายเพิงมันตำแบบของแท้ได้อพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งพุ่นพุ่นซุ่มซุ่มเบิ้งพี่น้อง อืม ส้มตำยายเพิง อันนี้เป็นครั้งแรก อันนี้เป็นครั้งแรกของกระถินน้อย พอดีมาจากนครนครพนม จะไปอุบลหาแม่วันนี้ผ่านผ่านอำนาจเจริญ ก็จะไปไหนไม่ได้ต้องมาส้มตำยายเพิงเห็นแต่เข้าเจ้ากินใน TikTok เห็นแต่กินในเฟซบุ๊กพี่น้องเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บวันนี้จะมาลองแล้วจะพาพี่น้องกินว่ามันเป็นจังไดสมคำล่ำลือวอนนะ เห็นเห็นตะครกแล้วกับคักขนาดพี่น้องครกหนึงเนี่ยจักถุงละจ้ะนั่น
กันได้หลายอยู่จ้ะ
คุณน่ะพี่น้องเฮ็ดเป็นโอ้ยครกหนึ่งครกละหมื่นเล่นดูเมืองโทรทัศน์
เออ
ว่า
บ่แม่นเด้
จักจักบาทครกละเนี่ยเบิ่งโทรทัศน์ดีๆเขาว่าเป็นหมื่น
เขาบอกไปซื้อๆแก่ข่าวเด้อ
ว่า พี่พี่น้องนี่เด้อเบิ่งแบบ
บ่เถิงบ่เถิงจ้า
สะอาดสะอาดเด้อพี่น้องมันมีทีมงานหลายมีทีมงานพุ่นน่ะ
มาแต่ไสเนาะจ้ะ
มาตานธาตุพนมค่ะกับกับนครพนมไปไหว้
จะไปไสเนาะ
ก็สิไปหาแม่อยู่อุบลก็เลยผ่านอำนาจก็เลยหูว่าส้มตำยายเพิงอยู่หน้าก็เลยพิมพ์ว่าอยู่ไหน พอดีมันมานี่ทางผ่านพอดีก็เลย เรียกไปชิมนะจ้า
แล้วแต่คนมักเด้อคนมักก็แซ่บแล้วบ่มักก็บ่แซ่บเด้อจ้า
เอ้ยมันก็สิแซ่บน้ำกันนั่นล่ะเขาก็แซ่บเบิดประเทศก็สิแซ่บน้ำกันนั่นล่ะ
แล้วแต่คนแล้วแต่คนแล้วแต่คนมักไผมักมัน
จ้า แต่ว่าหนูบ่เคยกินเด้หนูน่ะครั้งแรก ครั้งแรกจริง ๆ ค่ะจะไปอยู่ไสมายังว่า จะไปอยู่ไหนมาพี่น้องเอ้ยครั้งแรกจริง ๆ นะคะ
เราไปชิมลองเบิ่งอาจจะบ่ถือใจก็ได้ดอก
ถุงห้าสิบบาทค่ะถุง
แม่นค่ะ
ถุงละห้าสิบบาทเด้อพี่น้องห้าสิบบาทเท่านั้นเดี๋ยวหมูยอจักบาทค่ะ
ห้าสิบห้าค่ะ
ผู้หยออุบลครับ
หมูยอห้าสิบห้าเนี่ย
หาที่หา
มันก็สีเกินไข่จักบาท
เก้าบาทครับ
ไข่เศร้าบาทเอาไข่น้องพี่น้องคันหมูยอมันสิเกิน
ขอบคุณสิบบาท
เอาไปก็ขอบคุณที่ละลูกชิ้นนี่ก็ลูกละ
ลูกชิ้นก็มีนะครับชิ้นไม่ละห้าบาท
ลูกชิ้นเอาลูกชิ้นแล้วลูกชิ้นไข่บ่เอาเพราะว่าสิเอาลูกชิ้นไปฝากแม่
ลูกชิ้นลูกชิ้นมันไม่น้ำจิ้มลูกชิ้นไม่กินกันตำบักหุ่งไม่ลูก ลูกชิ้นน้ำจิ้มแม่บ่ได้เฮ็ด
เอาลูกชิ้นนั่นสามสิบบาททั้งนั้น
จ้าจ้า
เอาไปกินกับตำบักหุ่ง
เอาไข่เก้าบาทกว่าเป็นร้อยหนึงที่ลูก
เอาไข่ไข่ต้มหรือไข่ไหน
ไข่ไข่หนึ่งแซ่บ
อ่าโอเคไข่หนึ่งนี่ไข่ห้างห้างหรือไข่
ไข่สดไข่สด
ไข่สดไข่ทอดไข่เจียว
จักบาทก็เก้าบาท
จ้า
ตกน้อยละหาพี่น้องก็ลูกชิ้นสามสิบบาทพอดีร้อยหนึ่งเนาะโอเคจังบ่ได้ทอน
แม่
หมูยอกันบ่ได้ซื้อมันแพงเกินงบ แล้วพี่น้องติดตามกระถินหน่อยเดี๋ยวสิพาไปกินสิพาไปกินอยู่เฮียนเฮา ไปลักกินว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บก็จังสิบอกคนในในคลิปเด้อพี่น้องเฮาก็สิเว้าตามจริงนั่นล่ะแซ่บบ่แซ่บ แต่ว่าแต่ว่าคนที่เขาเจ้าไปกินเขาเจ้าก็ว่ามันแซ่บเฮาก็ต้องลงร่องเบิ่งนะทีนี้พี่น้องพี่
มันมีสองร้านเด้ร้านแม่กับร้านลูกเด้อ
เออนี่นี่ร้านลูกหรือร้านแม่จ้ะ
อันนี้ร้านลูกจ้า
อันนี้ร้านลูกเด้อมีร้านแม่ พี่น้องเบิ่งครก
ร้านร้านแม่อยู่บนเสื้อ
เบิ่งครกรสชาติเดียวกันเป๊ะบ่ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้ามัก
อ๋อนี่นะพี่น้องนี่เด้อนี่เด้อ
ที่มึงเอา
เออ ซุ่มซุ่มไปเบิ่งกันเห็นบ่พี่น้องโคกบ่ใหญ่เลย พี่พี่เบิ่งเบิ่งเขาเจ้าสั่งเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาแยกถุงบ่
แยกแยกกันค่ะเอา
ใส่ใส่ถุงมาตั้งหากจ้ะบ่ต้องร่วมกัน
มามือนึงเด็กขายจักถุงกับประมาณนับได้บ่นับถ้วนไหม
อันบ่ได้นับจ้ะขายไปเรื่อยๆจ้ะ
นับไม่ถ้วนพี่น้องนับไม่ถ้วน
นับไปนับขายไปเรื่อยๆว่าเป็นนับประสวนขายไปเรื่อยๆ
อันขายก็ว่าไปเรื่อยๆคือรถขายองค์พี่น้องแล้วมาขายไปเรื่อยๆมื้อนี้บ่เบิดครบบ่ได้บ่ได้เศร้าได้บ่นี่ฮอดสามทุ่มเด้อพี่น้องปิดร้านจังโมงฮอดจังโมงค่ะ
พี่วินมาพี่วินมาว้ามาก่อน ปิดทุ่มหนึ่งค่ะ
ปิดทุ่มหนึงเด้อผู้ใดมาเลยทุ่มหนึงก็บ่ได้กินเด้อพี่น้องมามื้อใหม่เพิ่นมีเสียกไว้เพิ่นย่านเพิ่นย่านนั่นไปนั่นเพิ่นค้านสอเพิ่นมาอย่าไปสอเพิ่นหลายเพิ่นค้านเว้าเพิ่นสิหลงสูตรเด้อพี่น้องก็มีเสียกกันไว้
ยานโควิดยานโควิด
เออย่านโควิดนะพี่น้องนั่น
โควิดถ้าแต่เบิร์ดโควิดถ้าแต่เบิร์ด
อันนี้ร้านลูกเด้อเพิ่นบอกไว้ร้านลูกคุณร้านแม่อยู่ตั้งหากอืม
ร้านแม่อยู่เป็นเสื้อ
อืมโอเคค่ะ อันเดี๋ยวไปกินนะสิบอกเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ